ตอนจบ เอายังไงบ้างอ่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงละครเรื่องสั้นเรื่องความรักของฉันค่ะ การละครั้งหนึ่งนานนาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศิรฐาเที่ยงศรีเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ขอนำเสนอการแสดงเรื่องความรักของฉัน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ดูท่าทางพระเอกวันนี้คงไม่รอด
ความรักของฉัน ฉันรู้สึกว่ามันบริสุทธิ์
พระเอกกับนางเอก
และยิ่งใหญ่เหลือเกิน
มาสาบานรัก
มันทำให้หัวใจของฉันอบอุ่น สดใส
พระเอก
และความ
หันหน้าไปทางนู้นสิ
คือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตฉัน
หันหน้าไปทางนู้นค่ะ
และฉัน
โอ้ยอิจฉาจังเลยจับจริงด้วยอ่ะพี่พงษ์จับจริงด้วย
พร้อมที่จะทุ่มเท กายและหัวใจของฉัน
เขาจับจริง
มอบให้แก่มัน
อย่าโอ้โห เป็นไง เป็นไง เฮ้ยอย่าคิดว่าตัวเองเป็นนางเอก เฮ้ยเอาผ้ามาทำไม เอาผ้ามาทำไม มันไม่เป็นไรเดี๋ยวครูดูให้เดี๋ยวครูดูให้มันทำอะไรกัน เอ้ยผ้ากระดุกกระดิกด้วยอ่ะ เอาผ้ากระดุกกระดิกด้วยเอาล่ะน้องป.5 ป.6 งงผ้าทำไมกระดุกกระดิกได้ เอาไป เอาผู้ชายไปแล้ว เอาอยู่ทำไมเนี่ย ถืออะไรอ่ะตัวเอง ถืออะไร เอาหันไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าถือขลุ่ย ท้องพี่น้องเขาท้องค่ะมองตากันเมื่อกี้ท้องเลย ขึ้น2 ขีดท้องท้องแล้ว เอาไปท้องแล้วทำไง นี่จำไว้นะไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้แหละทำมันท้องป้างมันไม่รับผิดชอบด้วย ว่าไงตัวเองเป็นไร โอ้ย เป็นไร ท้องท้องเหรอเต็งเสียใจสิท้องอ่ะชุดนักเรียนท้องดีใจ ท้องค่ะอุ้ยท้องค่ะ ท้องค่ะอย่างนี้สิ เอาไหม ตายแล้ว
เอก
ต้น
ต้นฉันท้อง
จะบ้าเหรอ นี่เรายังเด็กอยู่เลยนะ
จะทำยังไงดีอ่ะ
สถาพรแกทำเขาท้อง เอาแบบว่าแกหน้าด้านนิดนึงอย่าให้ผู้หญิงหน้าด้านถามเอาถามเอาไอ้สถาพรดูบท
จะบ้าเหรอนี่เราเด็กอยู่เลยนะ
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
โหเว้ย งั้นเอาไปเอาออกซะ
จะเอาออกแต่เขาเป็นลูกของเรานะ
ก็ไม่เอาออกแล้วเธอทำไงไหนจะเรื่องเรียนเรื่องพ่อแม่ แล้วเธอทำยังไง
ไม่รู้ฉันไม่รู้
ถ้าไม่เอาออกเราก็เลิกคบกัน
ต้น
ในที่สุด ความรักที่บริสุทธิ์ของฉัน ก็ถูกคำเพียงคำเดียวทำลายสิ้น จนไม่เหลือเยื่อใย ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน
เจ้า
ไม่มีหัวใจไม่เหลือ
ใจร้ายสถาพรใจร้าย
เธอฉันได้ข่าวว่าผู้หญิงคนนี้ท้องอ่ะ
จริงเหรอฉันยังไม่จบเลยนะไม่เห็นมีผู้ชายได้หรอก
ไม่อยากหรอกภาพเนี้ยชัด
ก็ใช่สิหน้าตาอย่างเธอสองคนจะท้องได้ไงล่ะ พูดไปได้ นี่พวกหน้าตาอย่างนี้ ชื่อนางเอก คนท้องเข้าคนท้องเข้าดีใจจัง ไอ้สองตัวนี้ก็ไปทำอะไรแต่ละวันถือผ้าอย่างเดียว เอามาเปลี่ยนทางแตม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  เอาไม้ให้ผู้ใหญ่บ้าน ฉายาโมเฮ เราไม่ได้พูดเหรอไม่มีบทพูดเลยว้ายขึ้นมาทำไมอ่ะ ขึ้นมาทำไม ฮะ เอาขึ้นมาดูเฉยๆ โอ้ขึ้นมาแล้วว่าจะมีบท เอาเท่าไหร่ล่ะอวยพรลูกไป อวยพรลูกก่อน ขอให้เป็นเด็กดีหน้าตาอย่างแกไม่ใช่พระเอกหรอกต้องเป็นพ่อไอ้เรื่องเนี้ย อวยพรลูก ตั้งแต่เกิดมาพ่อมันพูดคำเดียวกับมันแหละขอให้เป็นเด็กดี เอาไม่แค่ มันเป็นยังไงในผ้าสีน้ำเงินเดี๋ยวผอ.ก็ตัดม่านให้ซะเลย เอายังไง อ๋อเอาครอบครัวนั้นลงครอบครัวนี้มา มา พ่อแม่หนูท้อง แล้วไร พ่อหนูขอโทษ แม่หนูขอโทษ แปลกเนาะลูกมาบอกว่าท้องพ่อแม่มีความสุขจังเลย แม่หนูท้อง อ่ะโมเฮเมื่อกี้ก็ใครเด็ก ฉันไม่ท้อง เอาแต่กระโดดน้ำต้องบอกด้วย นี่เธอจะทำอะไร เธอยัง เอาเธอเดี๋ยวฉันไปบอกให้สถาพรเอง เธอ ขนาดครูเมย์ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่โดดเลยเธอเนี่ย ยัง จมน้ำลงไปแล้วไอ้สถาพรมึงมารับผิดชอบเดี๋ยวนี้ จบยังคะ ยัง
ความรัก
เอาวิญญาณ
อาจจะดู
ตายแล้วนะเวทีได้
ยาก แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต หากเรามองถูกทาง แม้เพียงแสงตะเกียงที่ริบหรี่เราก็อาจค้นพบทางออก
เอาขึ้นมาถือขึ้นมาด้วยถือขึ้นมาด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ยิน ขยับมาค่ะขยับมา ไอ้สถาพรมารับผิดชอบ เอาชีวิตจริงมาใช้สถาพร ฮะ ครูประจำชั้นคือใคร ครูประจำชั้นคือใคร
ครูลิขิตครับ
ครูอะไรนะ
ครูลิขิต
ครูโหลิขิตนี่แหละตัวสำคัญเลย เรื่องนี้สรุปว่า สวัสดีค่ะดิฉันไม่ใช่ ใช่เหรอ ความรักสำหรับบางคน อาจเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่เชื่อเถิดว่ามันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตหากเรามองหนทางแม้เพียงแสงตะเกียงที่ริบหรี่เราก็อาจค้นพบทางออก นะคะอันนี้คือคำสอนของเรื่องนี้สรุปแล้วท้องแล้วตาย อย่าท้องนะไปท้องตายโดนน้ำตาย นะคะอย่าท้องอย่าท้อง บอกคุณครูวีรนุชด้วยว่าแต่งแล้วอย่าท้องไม่งั้นโดนน้ำตาย อย่าท้องในวัยเรียนนะคะเอาปรบมือดังๆกับโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ นะคะถึงแม้ว่าละครเราจะสั้นนิดเดียวแต่ก็ให้ความสุขนะคะความรู้กับนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
สถาพรนี้ไม่ได้ต่างกับครู